การอกหักเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดแล้วก็ยากลำบาก แต่มีหลายวิธีที่จะช่วยให้ผ่านพ้นเวลานั้นไปได้ อันดับแรกเลยนะ ยอมรับความรู้สึก ให้เวลาและพื้นที่ตัวเองได้รู้สึกว่าเศร้า ว่าผิดหวัง แล้วก็เสียใจ ต้องให้เวลาตัวเองได้อยู่กับความรู้สึกนั้นน่ะ ได้ยอมรับความรู้สึกเป็นขั้นตอน ได้ยอมรับความรู้สึกว่ารู้สึกแบบนั้น มันเป็นขั้นตอนในการเยียวยาจิตใจ อันนี้เรื่องจริงก็คือ มันต้องรู้สึกว่า อกหัก เราเศร้า เราดำดิ่งกับมันน่ะ แต่ว่าอย่าอยู่นานนะ เดี๋ยวก่อน ให้ได้แบบรู้สึกแบบ เจ็บอย่างนี้ เศร้าอย่างนี้ รู้สึกแบบนี้ คิดถึงอย่างนั้น อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่กับมันยาวทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ให้เป็น อกหักให้เป็น แล้วก็ประเมินเนาะ เป็นการเยียวยาจิตใจตัวเองเนาะ แล้วประเมินตัวเอง อยู่คนเดียวไหวไหม อยู่ไม่ไหวมาขั้นตอนที่2 พูดคุยกับเพื่อนหรือคนรอบข้าง คนในครอบครัวนะ เพราะว่าการพูดคุยกับคนที่เราไว้วางใจจะช่วยทำให้มีความรู้สึกดีขึ้น การได้ระบายความรู้สึกจะช่วยทำให้ลดความเจ็บปวดลง เพราะอย่างน้อยๆเราจะรู้สึกเลยว่ามีคนที่รักเราอยู่ข้างๆเรา มีคนที่รับฟังเรา อยู่เคียงข้างเรา อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทีนี้หากว่าบางช่วงเวลาเอาอยู่ละ ตรงนี้ก็เอาอยู่ มีการระบายพูดคุยยกโทรศัพท์พิมพ์ลงพิมพ์ไลน์อะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาข้อ3 ทำกิจกรรมที่คุณชอบ เอาเวลานอกจากงาน นอกจากการเรียนธุระสำคัญแล้วเนี่ย พอว่างปุ๊บเราจะฟุ้งละ เราจะรู้สึกแบบ อกหักมันจะซึมๆหน่อย มันจะระทมระทมในใจหน่อย ให้ไปเลือกหากิจกรรมที่ชอบ กิจกรรมที่สนุก กิจกรรมที่สนใจดูหนังฟังเพลงออกกำลังกาย แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้นน่ะ บางคนก็ออกแรงทำงานบ้าน โอ้ยได้รักตัวเอง รีดผ้าซักผ้า ออกกำลังกาย อะไรก็ตามแต่ บางคนอาจจะแบบมีแบบไปฟังเพลงนอกบ้าน ทานข้าว ฟังเพลง ดื่มบ้างเงี้ย แต่ระวังให้ดีนะ ตอนอกหักเวลาดื่มอาจจะเผลอดื่มเยอะ เราต้องไปกับเพื่อน เราต้องมีเพื่อนดูแล แล้วเราต้องไม่ดื่มจนเละเทะอะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงหัวใจอ่อนแอแล้วก็เปราะบาง ถ้าเมาเกินไปเดี๋ยวมันจะคอนโทรลอะไรลำบาก เพราะฉะนั้นนะอยากให้ระวังนิดนึง อ่ะ ข้อ4ห่างจากสิ่งที่ทำให้ รู้สึกคิดถึงอะ ค่ะอย่างเช่น เราอยู่เฉยๆเราก็คิดอยู่แล้วแหละเรื่อง ประสบการณ์โน่นนี่นั่นร่วมกันน่ะ แต่เราพยายามอย่าไปจุดนั้น พยายามหลีกเลี่ยงสถานที่อะแล้วก็สิ่งของแบบ อะไรที่แบบ ที่ทำให้รู้สึกนึกถึงอะ นั่นแหละหลีกเลี่ยงไปเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ หายใจหายคอได้สะดวกอะแต่ถ้าไปเจอสิ่งเรื่องเดิมๆในขณะที่เรายังรู้สึกเจ็บๆอยู่ตรงเนี้ยช้ำๆระทมอยู่เนี้ย มันก็จะรู้สึกไม่ดีระทมมันจะทุกข์เพิ่มมากขึ้น มันจะรู้สึกแย่มากขึ้นน่ะรู้สึกคิดถึงรู้สึกเศร้ามากขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงอกหักอะมันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่ มากน้อยต่างกัน รู้สึกมากน้อยต่างกันแต่มันก็ จะมีช่วงเวลาของมันแล้วเราจะค่อยๆฟื้นเวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจ เวลานี้ช่วยทุกอย่างจริง ช่วยเยียวยาจิตใจมาดูข้อ5ตั้งเป้าหมายใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต ที่สามารถที่จะช่วยให้แบบให้เราอะ มีจุดมุ่งหมายแล้วเราก็เลือกที่จะทำในสิ่งนั้น แล้วเราก็เอาเวลาของเราค่ะไปทุ่มเทในจุดมุ่งหมายแล้วก็ไปหมกมุ่นกับมันอะ นั่นเป็นการที่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ เป็นเป้าหมาย ที่มีประโยชน์ นะแต่ถ้าบางคนเป้าหมายอาจจะเล็กๆก็ได้ แต่ถ้าทำได้นะเป็นเป้าหมายที่จะแบบทำให้เราแบบ เติบโตในอนาคต เติบโตเสริมความรู้ความสามารถหรือเสริมศักยภาพอะไรเราก็ได้ค่ะไปทำในสิ่งที่รักที่ชอบ นะคะ ไป เรียนภาษาไปเรียนเสริมวิชาชีพไปเรียนเสริมเทคนิค การ ทำอะไรให้เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่น การ ตัดต่อการทำโน่นนี่นั่นต่างๆอย่างนี้เป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จงหาเป้าหมาย แล้ว หมกมุ่นกับมันแล้วก็ ทำกับมันให้เวลากับมัน 6ดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพกายหรือจิตใจ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้ คือ นึกภาพนะ แบบ ถ้าหากว่าแบบคน รอบข้างหรือคนที่เขาไอเนี่ย รู้ว่าเราอะ มาเห็นโดยเผอิญหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่อยากเขาเห็นหรอก เราจะโทรมๆหรอ เราควรที่จะ ดูดี สะอาด สดใส มีความสุขกับตัวเอง ถึงแม้ในใจมันจะยังทุกข์อยู่นะ แต่เราต้องให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี ออกกำลังกายเอ่ย เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยก็ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆก็ได้ เข้าวัดเข้าวา นั่งสมาธิก็ได้ คือสิ่งที่ทำให้ชูใจขึ้นมา ทำให้จิตใจแบบ จิตใจเราฟูขึ้นมา นะคะ ในรูปแบบไหนก็ตาม นะคะ เลือกทำเอาเท่าที่สะดวกเนาะ 7ก็คือพยายามมองโลกในแง่ดีอะ มันก็ไม่ได้ง่ายหรอก แต่การมองเห็นว่าอนาคตน่ะยังมีโอกาสดีๆ คือโอกาสดีๆรอเราอยู่ และการเรียนรู้จากความผิดพลาดน่ะ ก็จะช่วยทำให้เรามีความเข้มแข็งขึ้น ในการทุกเรื่องทุกประสบการณ์น่ะ มันมักจะเป็นเหมือนครูสอนเราอะ จำไว้อะ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกอะ แล้วก็ประสบการณ์เนี้ย ทุกคนก็ต้องได้สัมผัสน่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบแปลกประหลาด หรือเราจะต้องโอ้โหทุกข์ร้อนทุกข์ใจชีวิตโอ๊ยจะเป็นจะตายอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่อ่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะ เพราะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้หรือว่าช่วงนี้ไป อย่าลืมรักตัวเองมากๆ ขอให้มีความสุขทุกคนนะ ขอให้ผ่านพ้นในเรื่องเหล่านี้ผ่านพ้นไปให้ได้ มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก มันยากช่วงไหนรู้ไหม ช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆเนี่ย เราจะคิดถึง โอ๊ย ทำไม ทำไม อะไรต่างๆ แต่พอผ่านพ้นไปได้ เราจะโล่ง แล้วก็เบาขึ้น เบาขึ้น แล้วก็จะอยู่ได้อย่างสบาย ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีความแข็งแรงทางร่างกายจิตใจนะคะ โชคดีค่ะ